ชีวิตคนเฮานี่บ่ได้มีหยังหลาย ตอนบ่มีเงินก็ตามหาเงิน พอมีเงินก็ตามหาเวลา ได้เวลามาก็ตามหาความสุข พอมีความสุขสุดท้ายก็ย้อนตามหาสุขภาพ คือจั่งวงเวียนของชีวิต สุดท้ายแล้วเฮาก็ฮู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออยู่ดีมีแฮง ได้อยู่กับคนที่เฮาฮัก นั่นล่ะคือความพอเพียงอีหลี อย่าตัดสินวิถีชีวิตของคนอื่น เพียงเพราะว่าเขาบ่ได้ใช้ชีวิตแบบเดียวกันกับเฮา ความสุขความพอใจของแต่ละคนมันบ่คือกัน ความฝันความหวังของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป บางคนเลือกสิเฮ็ดนาเฮ็ดสวน ก็บ่ได้แปลว่าชีวิตเขาสิล้มเหลวจนบ่มีทางเลือก แต่เป็นเพราะว่าเขาเลือกดีแล้ว เลือกที่สิเป็นนายเจ้าของ ชีวิตบ่ต้องขึ้นอยู่กับผู้ใด ขึ้นอยู่กับโตเฮาใจเฮานี่ล่ะ เลือกที่สิสุขแบบบ่คือไผ ชีวิตบ่ต้องรวยล้นฟ้าก็มีความสุขได้ กินอยู่บ่ติดหรูใช้ชีวิตตามต้นทุนพอเพียง แค่นี้ชีวิตก็มีความสุขได้คือกัน ให้มีชีวิตที่เรียบง่าย เพราะความเรียบง่ายเฮ็ดให้เฮามีความสุขง่าย อย่าเฮ็ดชีวิตให้ยาก ให้เป็นคนกินง่ายนอนง่าย เป็นคนยิ้มง่ายหัวขวัญง่าย เป็นคนสบายใจได้ง่ายๆ ชีวิตที่แสนธรรมดา ชีวิตที่มีแต่ความเรียบง่าย เป็นชีวิตที่มีความสุขที่แท้จริง อย่าดูถูกความสุขของคนอื่น เพราะความสุขของแต่ละคนมันต่างกัน ชีวิตในแบบของเฮาคือความสงบเรียบง่าย บ่วุ่นวาย บ่แก่งแย่ง บ่ชิงดีชิงเด่น บ่อิจฉา หรือบ่ต้องวิ่งตามผู้ใดให้เมื่อย มีจุดยืนของเฮา มีน้ำใจเอื้ออาทรกับคนอื่นๆ บ่เบียดเบียนผู้ใด มีความสุขกับสิ่งรอบข้าง พอใจกับชีวิตแบบบ้านๆ ใช้ชีวิตง่ายๆอย่างพอเพียง แค่นี้เฮาก็เป็นคนธรรมดาที่มีความสุขแล้วล่ะ คนจนบอกว่ามีเงินก็สิมีความสุข คนรวยบอกว่ามีเวลาก็สิมีความสุข คนพิการบอกว่าถ้าย่างได้แล้วก็สิมีความสุข คนตาบอดบอกว่าถ้าแนมเห็นก็สิมีความสุข คนขอทานบอกว่าแค่มีข้าวกินก็มีความสุขแล้ว คนป่วยบอกว่าถ้ามีชีวิตรอดไป แค่นี้ก็มีความสุข มื้อนี้เฮามีเงินมีเวลาย่างได้แนมเห็น มีข้าวกินและยังมีชีวิตอยู่ ก็ขอให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขเด้อ สิได้บ่ต้องเสียดายช่วงเวลาที่ผ่านมา คนเฮาโหยหาความสุขที่ขาดหาย เป็นธรรมดาของคน อยากได้ในสิ่งที่บ่มี ทุกข์กับแนวใดก็พยายามไขว่คว้าหาทางหลุดพ้นจากทุกข์ นี่ล่ะความสุขของคนเฮา มันบ่ได้คือกัน สุขไผสุขมัน ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่มื้อนี้ตอนนี้ สุข